ฮัลโหลนะครับ ตอนนี้คุณก็ อยู่กันในเกม Unturned นะครับ ตอนนี้เราก็มาเล่นเซิร์ฟ mod นะครับ โอเค เราไปหาคนยิงดีกว่า เราต้องถามครับว่าเขาอยู่ไหน อยู่ไหนกันนี่ถามไปเลยครับ เล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนนะ เพื่อนเขาเรียนกันอยู่ อันนี้เป็นเซิร์ฟ ผมเล่นเซิร์ฟนี่จบ อ๋อไม่มีบอกชื่อเซิร์ฟเลยอ๋อดีจริง ผมก็ดูชื่อเซิร์ฟไม่เป็นนะทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ชื่อทุกคน ก็ช่างนะครับ เล่นเซิร์ฟ DCYC MMORPG ฮะ ชื่อเซิร์ฟ
อ้าวมึงอะฟิล
ยินเสียงซอมบี้ครับ ครับ EXP 999999นี่ครับใส่ EP ได้ แล้วคุณก็ตั้งอัพครับ ดีจริงครับเซิร์ฟนี้ คนไทยเยอะด้วย อัพให้เต็มครับ เราจะได้แข็งแกร่ง จะได้ตายยากๆครับ ทับเซฟไม่ได้นะเซิร์ฟนี้ ตายที่ของหายยากครับ ดูเป้าเล็กลงครับ
ลงไปเลย
แต่คนน่าจะหายากอยู่นะ ตั้งแต่เล่นมาเรียกคนหาแทบไม่เจอ เราจะไปแคมล็อกกันนะ
ลงไปเลยล่าง
ทับ V ไม่ได้นะเซิร์ฟนี้ทับ I ได้อย่างเดียว ตามด้วยเลขของของ
ไอ้เหี้ย
ระหว่างทางบางทีเราอาจจะเจอคน
สู้เลยเนี่ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ เสียวมากบอกเลย เกาะกลางมีใครบ้าง ไม่น่ามี
ไอ้ฟิวไปล่างโก
ถึงมีเราก็ยิงไม่ถึงแล้ว ยิงไม่แม่นสไน ไม่มีใครตอบเลยครับ ใส่เขากลัว ทั้งเซิร์ฟมีอยู่8คนก็เยอะอยู่นะ เราจะไปแคมป์ล็อกกัน
ปีที่แนนไม่ต้องขาด
เนี่ยตรงเนินเขาตรงนี้คนเยอะครับ ต้องดูให้ดีๆ
ตาย
อันตรายครับ ที่ไหนเหงาที่ต้อง ที่ โอ้ยไอ้นี่ซ่ามากอะ ที่ไหนเหงา
มึงไม่ทักทายกัน
วันนี้ผมอาจจะต้องลบ Unturned โหลดใหม่อะเพราะชื่อคนเป็นแบบเนี้ยแล้วมันจะไม่รู้อะ ต้องลบ Unturned โหลดใหม่ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วค่อยไปลบฮะ เลยไม่รู้เลยใครพิมพ์ ตกใจคิดว่าศพใคร
ฟิวมาเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
จะมืดแล้วครับมองไม่เห็นเลย ผมชอบเล่นมุมมองเนี้ย มันดี มั้ง ดูชื่อใครไม่ได้
เลิกแม่งเลย หวานตรงไหนวะ
ไม่น่ามีคนนะ ไม่ได้ยินเสียงปืน
ฟิวช่วยกูหน่อยดิเหี้ย
สะพานมีคนป่ะ
แล้วมันหวานตรงไหนวะ
เอ้ยรถควันขึ้น อาจจะมีคนนะ
ไอ้ที่แน่ เอามึงก่อนเลย
โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โหเจอคนไทยอะโอ้โห มานั่งรวมกลุ่มกันอยู่แถวนี้ดิ เออคนไทยอะ จะมาหาคนยิงมาเจอคนไทยอะ นะครับเราจะเล่าเรื่องผีกันนะเราต้องอินตาม เฮ้ยเราต้องเปิดเงาด้วยเพื่อความหลอนนะ อะไรเงาวะ
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวใช้เวลดิ
น่ากลัว แถวนี้เถื่อนจริงครับ
จานเหี้ย
เขาไม่เห็นเล่าอะไรกันแล้ว
งงเว้ยมึงงงเว้ยไอ้เหี้ย
เพราะว่า ตรงนี้มีอยู่กี่คนอ่ะ3
เม
4 4คนครับแล้วทั้งเซิร์ฟมี8ก็4 4ก็มีอยู่3คนครับที่เราไล่ล่าได้
แล้ววิ่งหาตัวนะ
เฮ้ยทำไมฟักปืนไม่ได้โอ้
มาแล้วเว้ยเขามาเล่นแล้วเว้ย
โอ้อะไรนะเขายิงผมแทบปิว
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ตันเหรอ ตันเหรอ
ว่าเราไม่ต้องใส่ครับเราก็จะไม่ใส่ครับ
ลวง
เนี่ยคนไทยใจดี
แรงหนาวะ
โอ้โอ้ให้โดนไฟด้วย
ต้องแรงเหรอ มันยิ่งเหี้ยเลย
ปั๊มยากัน
ซีเหี้ยอะไรอะ
ใส่ในวิชั่นดีกว่ามองไม่เห็น
ไปบวกเลย
เดี๋ยวเรามาถล่มเขาด้วยครับ เดี๋ยวเราต้องหาที่หลบว่าออกไปเปลี่ยนชื่อแล้วเข้ามายิงแล้วอ๋อว่าความเถื่อนนะ ไม่เอาดีกว่า เขาอุตส่าห์เล่นกันดีๆฮะ เฮ้ยรถ
ไม่ทันอะ
โอ้
ฟิวมึงสตาร์ทได้มึงสตาร์ทได้เลย
โคตรเท่
เนี่ย ตันได้เลยกูมีมานา ตันเลยแหวกอีกยักษ์ว่ะ นี่แน่ไปตันตันไปตัน
อ๋อ โคตรเท่ อ๋อที่มาทำอะไรวะเนี่ยรถถัง
ตันดีดอก
ไหวไม่รู้ไหว
โอ้
ลงก่อนฮะ
ทำไมอ่ะ เออ
จุดรวมพง มีได้เหรอวะ
แล้วไปเอาในป้อมเขาอ่ะก็อย่างเงี้ย
ยิงยิงยิง
ไอ้เหี้ยแทนที่จะตันตั้งนาน
ซอมบี้ฮะ โอ้โห ตั้งอะไรกันโอ้ย
หาจังหวะตันได้ก็เข้าไปตันได้เลย
ดูดับเบิลดูดับเบิล
เย้ฮ่า ตาลิบันนะ อันนี้จะกลับไปไหนวะน่ะ
เห็นป่ะเซอร์อะ สองอ่ะนะวิว ถอยเลยไปพร้อมบวก
อ๋อเขารู้ทุก